นอนรอเจ๊3 ชั่วโมง นอนอยู่ตรงนี้ ไม่รู้นอนอยู่ได้ยังไง3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ก็รู้ รอกัน มีเพื่อน มีเพื่อน2 คน ก็ปรากฏว่า รออยู่ ทั้งหมด3 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ได้เวลาเจ๊จะมาแล้ว ถึงที่นี่ บ่าย 3:10 ตรงกับเวลาของลุงใหญ่เป๊ะเลย ที่นี่สถานีรถไฟราชบุรีครับ นอนหลับสบายจริงๆมันเย็น มันมีความสุขมากเพราะว่ามันเย็นดี คือ ข้างในมัน มีฝ้ามีอะไรแล้วก็วันนี้อากาศไม่ร้อนมาก สุดยอดอ่ะนอนสบายอ่ะ หลับปุ๋ยเลย มีคนจองเยอะเลยที่แถวนี้ ปรากฏว่าหลับสบาย ขอบใจนะที่นอน ก็ ขอบใจ นี่มาดูรอบๆนะ ดูรอบๆของเยอะของลงใต้
ย่างอร่อยวะดู ปลาย่างอร่อยใช่ไหมคะ ปลาหมึกปลาย่างนะ สีแดงปลาย่างอันนั้นนะ
ยายจะขาย กายศาสตร์ ใหญ่ ไปอุดหนุนเขาสักหน่อย
ได้ไปย่างได้ไปแมงดา ปลา ปลาละอร่อย อันนี้เอามา55แพ็ค ไม่ถึง50ตอนนี้มีมา30 40กระปุก ผมเองนี่ขายของนี่ก็ได้เอามาให้ ได้แล้วไปกินเนี่ยดี
ยายกายศาสตร์เท่าไหร่ยาย
10 บาทค่ะ
10 บาทเองเหรอ
ค่ะ
เอาสองอันยาย
สองอันใช่ไหมคะ
สองอันไม่ต้องห่อ ไม่ต้องห่อยาย
อันไหนขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่อย่างนี้ใช่ไหมนะ
ค่ะค่ะ10 บาทค่ะ20ค่ะอันละ10 บาท
ให้ยายไป20แล้วนะ
ค่ะ หั่นเลย
ตู้ ATM ข้างใน ซื้อกายศาสตร์10 บาท เยอะมาก ต้องกินแบบนี้ กินไม่ได้ ใหญ่ฉีกไม่ออก สินค้าเยอะมาก มาแล้วรถไฟ
โปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชบุรี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมานำรถถูกต้องครบถ้วนค่ะ ขบวนรถซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่สุดขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 251 รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
มาแล้วเจ๊
สำหรับท่านผู้โดยสารนะคะที่รอการโดยสารขบวนรถเร็วขบวนที่ 171 รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกโปรดรองรับการโดยสารขบวนหลังค่ะ
ห่อละ 10 บาทยายขายถูก ป้าไม่มีปัญญาฉีก นี่เจ๊เท่มาก นี่คือรถประจวบชลบุรี เฮ้ยหมวยรถจอดนู้นหมวย รถจอดนู้น มีกรรไกรป่ะตัดสีเขียวให้กินหน่อยอยากกินน้ำไหม น้ำไม่นี่ไหม น้ำขวดๆแบบนี้ ใส่กับโซดา กินน้ำเปล่าในรถเหรอ ของกินเพียบเลย ก๋วยเตี๋ยว โอ้ นี่ อากาศหนู รถไฟ เที่ยวลงใต้จอดนานประมาณครึ่งชั่วโมง ไม่ไหวรอไม่ไหวเหนื่อย
1,700อ่ะ ว่าไปอยู่หัวใจยังตกแค่ใต้
ดูเจ๊นุ่งเก่ง หมดแรง
เสื้อผ้าเตรียมมาแค่สองชุดเอง
ฮะ
เสื้อเตรียมมาแค่สองชุด
เสื้อผ้า โรงพยาบาลไม่มีเตียงกูก็เหลือเชื่อนะ
เหลือเชื่อ
จันมีกุญแจด้วยนี่
มันอยู่ลึกยันน็อกไม่ได้ แล้วนัดมาทำหอกอะไรวะแม่งเสียงเลย
ถือกล้อง
ไม่ว่างเดี๋ยวแป๊บนึง
ต้องหลายคน ไม่ใช่เราเฉพาะโดน เป็นห้าเนี่ย
เหรอ
ถือให้ดีนะมันยังถ่ายอยู่นะ เฮ้ย
โดนเยอะเลยเหรอ
โดนเป็น5 คน
ไอ้ห่าทำไมเป็นแบบนั้นไปได้วะงง
ก็ไม่เคยเจอนะไอ้แบบนี้
เออ
แล้วเราก็จะรีบไปต้อนรับเพื่อนโดยภักดี
ใช่มันก็ช้าไปอีกวันหนึ่ง
ตอนนี้เพื่อนกำลังอยู่บนอากาศ กี่นาทีแล้วเอา10 นาที
10 นาที
10 นาทีอ่ะ
9:09:39
อ๋อเจอ ถึงสะพานถ่ายไปข้างหน้าถึงสะพานพอดี นี่เขาเอาควยมาตั้งทำไมวะเนี่ย
เอาไว้ให้ชน <laughs>
พาไปดูข้าวมันไก่ นี่
ผ่านนะ
ผ่าน ไปฮะ ไปกินข้าวกับสตอ25 บาทบนโรงพยาบาลเลย กินข้าวเสร็จลืมล้างแผลดูสิ ได้ใบล้างแผลมาเรียบร้อยแต่ลืมต้องไปล้างที่บ้านไร่
อ๋อ อ้าว อ้าว
ลืมล้างแผลเฉยเลย
10 นาทีครึ่งแล้ว
เวลาเยอะน่าดูเลย
อ่ะ สวัสดี
สวัสดีกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ เดินคุยลุยไทยเดินดวงใจใจดี นู่นถ่ายไฟแดงรถแบบนี้
ถ่ายไฟแดงทำไม
เลี้ยวขวาไปบ้านลุงใหญ่
ไปแล้ว
เลี้ยวซ้ายกินข้าวหมูแดง